สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World Thailand กันอีกแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าสถานการณ์รัสเซียในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีศัตรูใหม่เกิดขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่ในช่วงที่ผ่านมาดูเหมือนว่ารัสเซียเองเนี่ยจะมีการสร้างกองกำลังทหารรับจ้างขึ้นมาอีกเต็มไปหมดแล้วเอามาใช้บุกยูเครนถูกไหมแต่ในคราวนี้เองเนี่ยนะครับถึงคราวฝั่งยูเครนมีพรรคพวกเพิ่มขึ้นแล้วนะครับผมนั่นก็คือชาวรัสเซียที่เรียกตัวเองว่ากลุ่ม Freedom of Russia Legion นะครับกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกองกำลังติดอาวุธนะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นชาวรัสเซียรวมตัวกันมาเนี่ยแล้วก็บุกเข้าไปยังเบลโกรอดนะโดยพวกเขาเองเนี่ยนะครับผมเป็นชาวรัสเซียแล้วก็ประกาศกร้าวเลยว่าการกระทำของพวกเขาเนี่ยไม่เกี่ยวกับยูเครนหรือว่าไม่เกี่ยวกับนาโต้ใดๆทั้งนั้นมันคือตัวของพวกเขาเนี่ยเลือกที่จะทำเองนะครับผมและพวกเขาเองเนี่ยนะครับก็ได้ประกาศไว้เลยว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยจะหยุดลงที่มอสโกและการนำปูตินเนี่ยออกจากการเป็นรัฐบาลนะครับผมเพื่อให้รัสเซียเนี่ยได้ตั้งรัฐบาลใหม่พูดกันง่ายๆก็คือกลุ่มนี้คือชาวรัสเซียที่ทนต่อปูตินไม่ไหวแล้วแล้วจับอาวุธขึ้นมาสู้นะครับซึ่งในการบุกเบลโกรอดเองเนี่ยพวกเขาก็ลุกคืบได้อย่างมีนัยสำคัญด้วยนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าทางรัสเซียเองอาจจะยังไม่ได้ตั้งตัวนะครับผมจู่ๆก็ถูกบุกออกมาเลยนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเดี๋ยวต้องรอติดตามชมกันนะครับผมว่าการบุกครั้งนี้จะจบลงเช่นไรรัสเซียจะมีการปราบกบฏครั้งนี้ยังไงนะครับก็เรียกได้ว่าเบลโกรอดกำลังลุกฮือขึ้นมาเลยซึ่งสาเหตุที่ลุกฮือเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเบลโกรอดเป็นพรมแดนของรัสเซียกับยูเครนถูกไหมแล้วก็เป็นสถานที่ที่มักจะถูกโจมตีบ่อยๆแล้วก็มีการที่กองทัพรัสเซียเองทิ้งระเบิดผิดมาถึง2รอบด้วยนะครับก็ทำให้ประชาชนแถวนั้นเนี่ยเขาทนกันไม่ไหวจะต้องไปหาอาวุธไปจับอาวุธกันขึ้นมานะครับเพื่อที่จะลุกขึ้นมาต่อต้านแล้วก็ปกป้องตัวเองนั่นเองก็เป็นอีกหนึ่งศัตรูของรัสเซียที่เกิดขึ้นมาเลยทางยูเครนเองเนี่ยนะครับผมก็ยิ้มใหญ่เลยสิครับมีคนมาช่วยสู้แบบนี้นอกจากนี้ยังมีรายงานออกมาเพิ่มเติมอีกด้วยว่ากลุ่มนี้เองเนี่ยนอกจากจะมีเป้าหมายในการที่จะปลดปูตินออกแล้วนะครับผมเห็นมีบางคนในกลุ่มเนี่ยก็ออกมาบอกว่าเป้าหมายของกลุ่มนี้เองเนี่ยก็คือการปลดปล่อยเบลโกรอดให้ออกจากการปกครองของรัฐบาลรัสเซียเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าอยากจะแยกตัวออกมาเลยนะครับก็เคสคล้ายๆกับทางโดเนสกับลูฮันเลยแต่สลับฝั่งกันถูกไหมโดเนสกับลูฮันเนี่ยอยากจะแยกตัวออกจากยูเครนนะครับคราวนี้เบลโกรอดของรัสเซียเอาบ้างนะครับผมอยากจะแยกตัวออกจากรัสเซียนะครับเดี๋ยวคงต้องรอดูแหละว่ารัสเซียนั้นจะปราบปรามยังไงนะครับผมซึ่งคิดว่าตรงนี้เองเนี่ยยิ่งเป็นสถานการณ์ตรงนี้รัสเซียน่าจะต้องใช้ไม้แข็งอย่างแน่นอนนะครับผมจะปล่อยไว้ไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าปล่อยไว้เองเนี่ยนะครับผมมันอาจจะทำให้เขตอื่นๆหรือว่าแคว้นปกครองอื่นๆโอบลาสต์อื่นๆของรัสเซียมีการลุกฮือขึ้นมาได้อีกและถ้าเกิดแบบนั้นขึ้นมาเนี่ยรับรองว่าประเทศจลาจลแน่นอนไม่สามารถทำสงครามต่อไปได้ตรงนี้เองเนี่ยเป็นเหมือนจุดแรกเลยถ้ารัสเซียเนี่ยไม่สามารถสยบกบฏครั้งนี้ได้นะครับรับรองว่าปัญหาตามมาอีกเต็มไปหมดแน่นอนแต่ถ้าสยบได้เนี่ยนะครับผมก็จะโชว์ให้เห็นเลยว่าทางรัสเซียเองเนี่ยยังคงใช้กำลังยังคงมีกำลังเพียงพออยู่นะครับเดี๋ยวคงต้องรอดูว่าผลจะเป็นยังไงแต่คิดว่าเรื่องนี้เองเนี่ยสำคัญต่อความมั่นคงของประเทศรัสเซียมากๆนะครับ มากยิ่งกว่าการต่อสู้กับทหารยูเครนซะอีกนะครับผมเมื่อเจอกับกองกำลังในชาติของตัวเองเนี่ยอันเนี้ยเป็นผลสำคัญอย่างแน่นอนในตอนนี้ประชาชนในเบลโกรอดเองเนี่ยก็มีการอพยพกันออกจากเมืองกันเต็มไปหมดเลยนะครับก็เรียกได้ว่าสงครามเนี่ยดูจะมาถึงประเทศรัสเซียแบบ 100% แล้วนะครับยังไงในวันนี้นะครับผมก็คงจะจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวจะมีอัปเดตอะไรออกมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะอัปเดตกันออกมาให้เลยนะครับก็นับได้ว่าเป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Politic World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ Politic World Thailand นะครับ และก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็มีอะไรดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนได้ฟังกันด้วยนะครับทาง Politic World ของเราเนี่ยเราก็เชื่ออยู่แล้วว่าคนที่มาดูก็ต้องเป็นคนที่ชอบเรื่องการเมืองโลกแล้วก็จริงจังกับชีวิตหน่อยละเนาะไม่อย่างนั้นคงไม่มาติดตามอะไรแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากทำ YouTube ของตัวเองหรือว่าอาจจะอยากเริ่มธุรกิจวันนี้เราก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำให้ทุกคนฟังกันนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองครับ Future Skill เองเนี่ยเป็นเว็บเรียนของประเทศไทยนะที่จะมีคอร์สต่างๆมากมายแล้วก็สอนคุณทำเนี่ยได้อย่างไม่ยากเลยคือเรียนจบคอร์สปุ๊บทำเป็นแน่นอนอย่างการตัดต่อเนี่ยก็มีให้เรียนอยู่หลายคอร์สเลยมีการทำแบบ After Effects ด้วยนะครับแล้วก็มีสอนธุรกิจสอนแบบ Marketing ออนไลน์สอน NFT อะไรเต็มไปหมดเลยก็ลองไปดูกันได้ซึ่งวันนี้เองเนี่ย Politic World ไม่อยากให้ทุกคนต้องจ่ายแพงนะครับเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาด้วยนะครับผมถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเพียงแค่ใช้โค้ดของเราอ่ะท่านผู้ชมจะได้ลดราคาไปเลย 50% นะครับผม 50% นะเว้ยจ่ายแค่ครึ่งเดียวอ่ะโอ้คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับโดยเราจะมี2แบบก็คือ1เนี่ยนะครับผมจะเป็นลดราคาคอร์ส1ปีแบบจ่ายทีเดียวเนี่ยเรียนกี่คอร์สก็ได้1ปีเลยลดไปเลย 50% จาก 9,948 บาทเหลือเพียง 4,974 เพียงท่านผู้ชมใส่โค้ด AFFX POLITIC หรือว่า AFFX Politic แล้วก็เติม W ไปข้างหลังนะครับอันนี้สำหรับโค้ดรายปีนะครับผมแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมอยากซื้อแบบคอร์สเดียวไม่ได้อยากจะเรียนทุกอันอยากเรียนแค่บางอย่างก็มีส่วนลดเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะครับโดยท่านผู้ชมเนี่ยใส่โค้ดเดิมเลยแต่เติม1ไปข้างหลังก็คือ AFFX แล้วก็ Politic ตามด้วย W1 นะหรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเราเนี่ยหาลิงก์มาให้แล้วนะก็กดแค่กดลิงก์เข้าไปเนี่ยแล้วก็เลือกคอร์สซื้อได้เลยนะครับผมก็สะดวกมากๆยังไงในวันนี้รายการ Politic World คงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ